แล้วแล้วการแบบเนี้ยพี่กอบครับอ่าเนี่ยมีข่าวเนี่ยบอกว่า
ครับ
คุณอนุทินยังไงก็ตอบไปแล้วเนี่ยนะคุณหมอพรหมินทร์ไปพูดอีกรายการหนึ่งเนี่ยบอกว่าไอการที่จะยื่นหนึ่งแลกสอง
ครับ
สองแลกหนึ่งเนี่ยก็คือมีการปฏิเสธกลับกันไปแล้ว
ครับ
ถ้าจะบอกปฏิเสธไปแล้วต้องถามว่าภูมิใจไทยไปกินดีหมีหัวใจเสือจากไหน
อืม
ถึงกล้าที่จะหักกันในช่วงเวลาแบบนี้
อืม ก็อาจจะคิดว่ายังมีช่องทางในการที่จะโต้กลับได้ส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะว่าเรื่องของเสียงผมคิดว่าเขาก็พยายามดึงอยู่นะครับก็มีความพยายามดึงอยู่
ฮะ
อาจจะดึงเสียงของของฝ่ายค้านมาอยู่กับตัวเองให้ดูเสียงตัวเองเยอะ หรือจะพยายามดึงใครออกมาหรือเปล่า
อ๋อ
แต่อย่างที่บอกแหละว่าถ้าเผื่อตัวเองโดนเขี่ยออก
ครับ
คือตอนนี้เกมเนี่ยเป็นรองแล้ว
ครับ
ถ้าตัวเองโดนเขี่ยออกเนี่ยเก้าอี้ว่างเนี่ยคือ <laughs> โอกาสที่ใครจะตามคุณมาเนี่ยมันน้อยนะฮะโดยเฉพาะถ้าพรรคอื่นที่เป็นพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาไม่มีใครเขาตามออกมาหรอกนะครับฉะนั้นตอนนี้ก็คือต้องอาศัยอำนาจพิเศษอย่างเดียวแล้วล่ะที่จะช่วยได้
ฮะ ครับ อ๋อ
อ๋อนี่แสดงว่าข่าวที่บอกมาเนี่ยเขาไม่รอ
นะครับ
สี่สิบแปด ชั่วโมงเลยนะเขาตอบไปชัดแล้วว่าเขาไม่เอา
ครับ อ่าอย่างที่บอกอ่า
ครับ
นะฮะ
ไม่รอไม่รอหรอกครับ
และที่สำคัญเนี่ยผมว่าตอนนี้เป้าหมายภูมิใจไทยคือพยายามทำอย่างไงก็ได้ให้อย่างน้อยที่สุดนะ reset ใหม่
ครับ
เกลี่ยใหม่กันทั้งครม
ใช่
พยายามจะดึงเรื่องนี้ให้ได้
อืม
อืม
ก็คืออาจจะพยายามที่จะเรียกร้องให้ท่านนายกเนี่ย เรียกประชุมแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคแล้วมาเกลี่ยตำแหน่งกันใหม่นะครับโดยที่ผมคิดว่านะสิ่งที่เขาต้องการนะคือไม่เขาไม่อยากจะเสียหน้ามากมากเกินไปนะครับเพราะว่าตอนนี้คือมันเหมือนกับว่าเขาทำผิดไงโดนอยู่กระทรวงเดียวอย่างที่คุณอนุทินพูดอะแล้วก็โดนกดดันด้วยคดีด้วยนิติสงครามด้วยหัวสวคือมันมีแต่เรื่องเสียหายกับเขาอะนะเขาก็ไปเทียบกับพรรคประชาชาตินะเขาบอก Entertainment Complex เนี่ยเขาจะยังไงก็ตามแต่เขาก็หนุนนะ
ครับ ฮะ อ๋อ ครับ ครับ เออ ครับ
แต่พรรคประชาชาติเนี่ยค้านทั้งพรรค <laughs> ยังไม่เห็นทำอะไรเลย
<laughs> เพราะเพราะเป็นสสพื้นมาจากทางภาคใต้พี่น้องมุสลิมอาจจะไม่โอเคทีนี้เนี่ยเหตุการณ์เกิดแบบนี้แล้วนะ
<laughs> ครับ อืม ครับ
คำถามคือแล้วก่อนหน้านี่คุยกันดีเลยนะ
ครับ
ท่านอนุทินกับท่านนายกโอ้โหบอกคุยกันเป็นชั่วโมงครึ่งเนี่ยนะมีการมอบหมายงานกันมา
ครับ
แล้วตอนนี้ยังไม่ได้แตกหักกัน
อืม
จะเจอกันเนี่ยจะทำงานกันยังไงแต่วันนี้เดี๋ยวต้องได้เจอใช่ไหมคุณยศ
อืม
เจอกันแน่วันนี้เพราะว่าล่าสุดทางทีมข่าวเนชั่นทีวีก็ได้รับวาระงาน
ครับ อืม
ของผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยมา
ครับ
โดยวาระของคุณอนุทินชาญวีรกูลวันนี้ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาเห็นว่าต้องไปประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ
ครับ
ซึ่งนายกเป็นประธานอยู่แล้วไง
โอ้โ
อืม
ก็ต้องประชุมกันและเจอกันแน่
ห
อืม
แล้วนักข่าวนี่ตอนนี้ทั้งไมค์ทั้งกล้อง
โอ้โห
ต้องไปรอกันแล้วฮะ
รอจับตาสำหรับ
ครับ
อ่ะ
วาระงานและการเจอกันครั้งนี้
ครับ
ครับ